เอาละครับคุณผู้ชมครับสำหรับเมนูแรกนะครับในเมนูปอกกล้วยเข้าป่าของเรานะครับ ห่อหมกหัวปลีครับ
การทำห่อหมกหัวปลีนะคะปัจจุบันง่ายมากๆเลยเพราะว่าเรามีนี่ น้ำพริกแกงเครื่องแกงเผ็ดพร้อมกะทิเข้มข้น
พร้อมกะทิเลยเหรอโอ้โหสบายมากเลย
ใช่ แค่แกะซองนะเทดดี้
ครับ
อยู่ในนี้เรียบร้อยแล้ว
โอ้ซีลอย่างดีเลย
ถูกต้อง
อืมอ่ะฉีกให้ด้วย
อ่ะเทดดี้กรรไกร อ๋อเทดดี้ใช้มือได้โอเค
อ่าง่ายไหมแค่ฉีกก็ได้ไม่ต้องมีกรรไกรด้วย
มาเทมาเลยค่ะ
โอเคครับ อันนี้คือทุกอย่างอยู่ในนี้หมดแล้วกระทงกะทิอยู่ในนี้เหรอ
ง่ายมาก
โอ้โหขนาดนี้เลยเหรอ
ปัจจุบันนวัตกรรมไปไกลขนาดนี้แล้ว
ไม่ต้องมานั่งโขลงนั่งโขลงหรือไปเลือกซื้ออะไรเลย
ใช่
เห็นไหมครับ
อือหือดม
หอมมาก
ใส่น้ำร้อนนะคะลงไป คนผสมให้เข้ากัน
อืม
แค่นี้เองเทดดี้เราได้แล้ว
เสร็จแล้ว
ถูกต้อง
หลอกกันหรือเปล่าเนี่ยห่อหมกเหรอ
ไม่ใช่สิ นี่ไงห่อหมกเราเป็นห่อหมกเนื้อไก่ใช่ไหม
อ๋อ ครับผม
ค่ะเทดดี้เริ่มได้เลย
อ่าขั้นตอนง่ายๆนะครับคุณผู้ชมไม่ยากเลยนะครับขั้นตอนการทำห่อหมกหัวปลีของเรานะฮะ หลังจากที่เราละลายน้ำพริกแกงพร้อมกะทิเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นำใส่เครื่องปั่นครับ
โอเค เป็นลูกๆนิดหน่อยไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าเดี๋ยวปั่นไปก็ละเอียดอ่ะเทดดี้
ใช่ ครับผม เทเข้าไปเลยนะครับ
ละลายง่ายมากเป็นครีมเลย
อ่า
โอเค
ครับผมงั้นใส่หน่อย
ได้ค่ะ
จากนั้นนะครับคุณผู้ชมเนื้อไก่นะครับบดละเอียดครับ หลังจากใส่เนื้อไก่บดลงไปแล้วนะครับตามด้วยไข่ไก่นะครับต้องเลือกไข่ไก่คุณภาพดีนิดนึงนะครับ จากนั้นนะครับกระชายนะครับซอยเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้ครับ อันนี้ล้างมือแล้วนะ อันนี้เพื่อให้ตัวห่อหมกของเรานะครับหยุ่นๆนะแปลว่าเหนียวกำลังดีใส่แป้งข้าวโพดนิดนึงครับ
พริกค่ะเพิ่มรสชาติความแซ่บ
อันนี้จะเป็นลูกโดดนะครับ
ปัดเข้าไปไม่รู้แล้วว่าลูกโดดแล้วเผ็ดแล้วล่ะ
จากนั้นนะครับคุณผู้ชม ปิดฝานะครับให้แน่นอ่า ไม่แน่นไม่ได้นะ แล้วก็ปั่นได้เลยครับ เอาละครับ
อ่าโอ้โหเนื้อดีมาก
โอเค
กวาดออกให้หมด
เอาละครับคุณผู้ชม หลังจากที่ได้ส่วนผสมห่อหมกแล้วนะครับอันนี้หัวปลีเราต้องซอยนะฮะ แล้วก็บิดน้ำออก
เคล็ดลับไม่ให้หัวปลีดำก็ใส่มะนาว
ใช่ครับตอนเตรียม
โอเคนะคะ หัวปลีรองข้างล่างนะ
อนุญาตหยิบมาเลยนะ
ได้ค่ะ
โอเคจากนั้นนะครับคุณผู้ชม ใส่ส่วนผสมห่อหมกที่เราเตรียมไว้ลงไปนะครับ
โอ้
ช่วยกันไหมช่วยกันไหม
ไม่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 ก็ได้ค่ะ
มามามามีช้อนพร้อมโอเคครับ
โอ้โห ไม่ค่อยบังคับกันเลย
<laughs>
เดี๋ยวช้อนเล็กให้ด้วยนะรักกันจัง
อาจจะจะเอาไหมจะเอาไหมจะเอาช้อนใหญ่ไหม
ไม่น่าเชื่อนะว่าเอาหัวปลีมาทำ ห่อหมกก็ได้ด้วยอ่ะ
ครับผม
แต่สีห่อหมกสวยมากเลยเป็นแบบสีส้ม
อันนี้ต้องเป็นเพราะพริกแกงนะแล้วก็คนปั่น
ใช่ ค่ะคนปั่นเก่งจังเลย เห็นไหมว่าวัยรุ่นแบบเราก็สามารถ
วัยรุ่น
ใช่สิทำเมนู
เฮ้ยเหลือเหลืออีกอันนึงอะ
ไม่เป็นไรหรอกแค่ไหนแค่นั้น
อ๋อแค่ไหนแค่นั้นนะ
วัยรุ่นแบบเราก็สามารถทำเมนูไทยๆแบบนี้ง่ายๆด้วยอุปกรณ์ที่บ้าน
ครับผม
โอเค
ได้ประมาณห้าชิ้นเนาะ
ได้ค่ะโอเคสูตรหนึ่งของเรา
อืม เอาละครับห่อหมกหัวปลีของเรานะครับ อ่านำเข้าเตาไมโครเวฟนะครับ โอเค วันนี้ผมเลือกใช้ระบบไมโครเวฟครับคุณผู้ชม ความร้อนเก้าร้อยวัตต์นะครับนานประมาณ สามถึงห้า นาที
โอ้ยสุกง่ายเนอะห้านาทีก็กินได้แล้ว
งั้นผมตั้งไว้ห้านาทีแล้วกันนะ
ได้โอเค
ได้ครับ
กะทิสำหรับหยอดหน้าปัจจุบันก็ง่ายมากๆทีดี้
ครับผม
นี่
กะทิกระป๋องเนี่ยนะอืม
ถูกกะทิน้ำสำเร็จรูป แค่นี้เนี่ยนะคะ
ไม่ต้องกังวลว่าจะต้องไปเลือกซื้อกะทิที่ไหนเลยนะครับตอนนี้สามารถซื้อแบบกระป๋องติดว่านไว้ได้เลยนะครับ
กะทิสำหรับหยอดหน้าเดี๋ยวนี้ก็ง่ายมากนะเท็ดดี้
ครับผมเป็นกะทิกระป๋องนะครับ
เปิดกระป๋องใช้ได้เลย
ใช่ไม่ต้องไปหาซื้อตามตลาดละตอนนี้เราสามารถซื้อแบบกระป๋องนะครับมาเก็บบ้านไว้ได้เลย โอเคเหลือประมาณสองนาทีนะครับสักครู่เดียวครับคุณผู้ชม เอาละครับคุณผู้ชมครับห่อหมกของเราเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้ วันฉุยเลย
หอมน่าทานมาก โอเค
น่าทานมากๆจริงๆเท็ดดี้ รู้เลยว่าข้างในเต่งๆหอมๆอ่ะ
ไอ้ยะ
เดี๋ยวเราเอาช้อนวาง
กี่ชิ้นดีกี่ชิ้นดี
ความจริงชิ้นเดียวก็พอแล้วนะ
ชิ้นนี้ก็พอแล้วเหรอ
สองก็ได้สองก็ได้วางเป็นคู่
โตๆหน่อยเนาะ
อืม
อ่าโอเคครับ
โอเคเราเอากะทิหยอดนะ
หยอดน้ำด้วยกะทินิดนึงนะครับ อืม
จากนั้นเนี่ยนะคะ
ใบมะกรูดซอยนะครับ
อ่ะ พริกชี้ฟ้าแดง แล้วก็ผักชี โอเค เรียบร้อยค่ะเท็ดดี้
เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมครับ เมนูแรกนะครับสำหรับเมนูปอกกล้วยเข้าป่านะครับห่อหมกหัวปลีครับ ช่วงหน้านะครับเป็นเมนูกล้วยๆแบบของหวานจะเป็นเมนูอะไรติดตามชมได้เลยครับ
ข่าวดีสำหรับแฟนรายการครับ
กับ Pocket Book ยิ่งศักดิ์ แฟมิลี่ รวมสุดเด็ดในรายการ
ส่งชื่อที่อยู่นะครับมาตามอีเมลด้านล่างนี้ครับ
แจกฟรี